ครับ สวัสดีครับ พี่น้อง เกษตรกร ทุกท่านครับเมื่อนี้ทีมงานของบริษัทพรเจริญช่างคิดครับ ได้นำฝานหัวหมูขนาดสามหัวหมูครับ มามอบให้กับลูกค้าครับ อยู่ที่บ้านพักแวน ตำบลย่าง อำเภอเขื่องในจังหวัดอุบลราชธานีครับ ตัวนี้เป็นขนาดสามหัวหมูครับ เพิ่นใส่รถคูโบต้าสี่สิบเจ็ดแรงครับ ครับ เป็นรุ่นสามหัวหมูครับตัวกลางครับของบริษัทพรเจริญช่างคิดครับ ครับ วันนี้เป็นวันที่หนึ่งครับเดือนกุมภาพันธ์ครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับ พี่น้องเกษตรกรท่านใดครับอยู่ใกล้ๆครับ แถวแถวบ้านพักแวนครับตำบลย่างครับ อำเภอเขื่องใน จังหวัดอุบลราชธานีครับ มาสอบถามเพิ่นเบิ่งได้ครับว่าการใส่ฝานไถกบฟาง ของบริษัทพรเจริญช่างคิดครับมันเป็นจังไดครับ ของเฮาใส่ได้ครับรถทุกรุ่นครับทุกยี่ห้อครับเพราะว่าจะเป็นยันมาคูโบต้า จอห์นเดียอีเซกิ รถฟอร์ดครับ ของเฮาใส่ได้ครับทุกขนาดครับ ของเฮามีตั้งแต่รุ่นสองหัวหมูหอดสามหัวหมูครับตัวใหญ่ครับ ถ้าเป็นคูโบต้ากับรุ่นหกสิบแรงขึ้นไปครับ ครับตัวนี้เพิ่นใส่ รถคูโบต้าสี่สิบเจ็ดแรงครับ รุ่นสามหัวหมูครับตัวกลางครับตัวน้อย สำหรับคลิปนี้ครับก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ โอกาสหน้าพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ